การผ่าตัดส่องกล้องนี่ข้อดีข้อเสียมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
การผ่าตัดส่องกล้องหรือว่าการผ่าตัดผ่านกล้องเวลาทำผ่าตัดพวกนี้แผลมันจะเล็กเพราะว่าเรามีกล้องซึ่งขนาดประมาณ4 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ผ่าเข้าไปเพื่อจะไปมองในข้อนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอีกทางหนึ่งเข้าไปเพื่อจะเอาเครื่องมือเข้าไปทำการกอเย็บ หรือว่าตัด เป็นการผ่าตัดในข้อนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องมาเปิดแผลขนาดใหญ่
อือฮึ อืม
ยกตัวอย่างนะครับถ้าจะทำหัวไหล่แล้วเราต้องการไปเย็บซ่อมเส้นเอ็นเนี่ย
ครับ
แล้วเราต้องเปิดเนี่ยหมูแผลมันจะยาวขึ้นเยอะแล้วมันจะต้องรบกวนต่อการ
มันก็จะ ครับ
กล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณรอบนอกหัวไหล่แน่นอนกว่าจะเข้าไป
ก็จะโดนหมดเลย ครับ
ถึงที่บริเวณเยื่อหุ้มข้อแล้วก็เข้าไปในข้อ
อะฮะ
เพราะฉะนั้น การ recovery ในกลุ่มพวกที่ผ่าตัดผ่านกล้องก็จะเร็วกว่า
อืมๆ
ค่อนข้างเร็วกว่าแล้วก็อาการปวดก็จะลดน้อยกว่า
ครับแผลเล็ก ฟื้นตัวเร็ว
เป็นตัวเร็ว
อานะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันยังมีการผ่าตัดผ่านกล้องโดยไม่ต้องในข้อก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
endoscopic คืออย่างเช่นบริเวณเอ็นร้อยหวายที่มีการฉีกขาดบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดแล้วก็ทำการเย็บแต่อาจจะใช้การกล้องนี่แหละครับเครื่องมือกล้องนี่แหละเข้าไปสร้างช่องแล้วก็ทำงานทำการเย็บหรือว่าข้อศอกเนี่ยเอ็นไตเซปอย่างเงี้ยมันอยู่นอกข้ออยู่แล้วเพราะเวลาเย็บเนี่ยเราก็เย็บผ่านนอกข้อได้เช่นกันครับ
อืม ครับผมนะฮะนั่นคือวิธีการรักษาแบบส่องกล้องนะครับมีข้อดีถือว่าเยอะมากเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ